ดีนครสวรรค์ พระจุฬามณีเจดีย์ วัดจุฬามณี เจดีย์มหามหาเจดีย์ บรรยากาศ เช้าเช้าเมืองนครสวรรค์ บรรยากาศเช้าเช้านครสวรรค์ นี่น่าจะเป็น บึงบอระเพ็ดแม่น้ำท่วมขนาดนี้ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย คงสูงไกลสุดลูกหูสุกตา โอ้โห นครสวรรค์ เมืองนครสวรรค์ พื้นที่ เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ ใช่
ตอนกลางคืนก็ไม่มีคนรักษา
ป่าช้าของจีน ป่าช้าจีนเลย แต่ของไทยแต่ของเขามันต้องมีคนมารักษาดูแลเด้ทำความสะอาดของเราป่าช้าเรามันไม่ไม่มีคนดูแลรักษาใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่ลูกหลานต้องมา
เขาก็มาปีละครั้ง
มา อืม มาตัดนั้นไม่นั้นก็ไม่เคารพ
ส่วนมากก็จ้างคนดูแล
ให้ราคาสาม
นู้นอยู่ฝั่งนู้นนู่นอยู่ฝั่งในเมืองทางนู้นน่ะนั่น
ว่ามันมีแต่น้ำไม่น่าแล้วเขาบอกระวังน้ำท่วม <laughs> กูนึกว่าท่วมเราได้ตอนนี้
ออก โบสถ์เจดีย์ ออกมาเจอ นี่จุดชัดจะเห็นชัด ไม่มีต้นไม้บดบัง เมืองนครสวรรค์ ปากน้ำโพ ปุ๊บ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  น่ะผาสารก็จะเห็นอยู่น่ะ
เห็นไหม
นั่นเห็นอยู่น่ะ เห็นเป็นโค้งอยู่ เมืองนครสวรรค์ สาธุสาธุ ในเจดีย์
ข้าเนี่ยอย่าง จัว จัวธรรมดาแล้วก็